ส่องความคิดนักธุรกิจหมื่นล้าน ดรวรวัฒน์ชิ้นปิ่นเกลียว เจ้าของอาณาจักรไทยโคโคนัท ผู้ที่เคยติดลบถึง เก้าร้อย ล้านบาท สู่การประสบความสำเร็จอย่างไม่หยุดยั้งในวันนี้ ผ่านรายการพี่วัฒน์คิดยังไง
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่วัฒน์คิดยังไงนะครับ ก็เป็นช่องที่เราจะมาพูดคุยเจาะความคิดว่าพี่วัฒน์เขาคิดยังไงในแต่ละเรื่องทำให้เขาประสบความสำเร็จกลายเป็นมะพร้าวหมื่นล้านได้ จากตอนที่แล้วก็คิดว่าปีหน้าน่าจะกลายเป็นมะพร้าวสองหมื่นล้านแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่กับพี่วัฒน์นะครับ ดรวรวัฒน์ชิ้นปิ่นเกลียว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อเลยครับจากตอนที่แล้วเราคุยกันไว้ว่าพี่วัฒน์พาอาณาจักรไทยโคโคนัทมะพร้าวหมื่นล้าน ปีหน้าน่าจะสองหมื่นล้าน ผมก็เลยอยากจะถามเรื่องนี้ต่อเลยว่ามะพร้าวหมื่นล้านแล้วยังไงต่อ อันนี้จะเป็นหัวข้อหลักที่เราจะคุยกัน เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เสียเวลาครับผมขออนุญาตถามพี่วัฒน์เลย ก็คือผมเข้าใจว่าการที่มันเป็นบริษัทอยู่ในตลาด
ครับ
มันถูกบังคับโตทุกปี จริงๆต้องโตทุกไตรมาสเลยถูกป่ะครับแต่เทียบ
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้จะดี
<laughs> มันจะมันจะเทียบงบกันถูกไหมครับ
<laughs> ครับ
เป้าหมายต่อจากเนี้ยของไทยโคโคนัทคืออะไรครับพี่ในในการที่มันอยู่ในตลาดแล้วมันถูกบังคับโตทุกปี มันจะต้องโตยังไงเท่าไหร่
จริงๆมันก็เหมือน เหมือนอนาคต สามปี ห้าปีของเรานะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วบริษัทมันต้องคิดอะนะฮะ เพราะว่าเราเราจะได้มีทิศทาง
ครับ
เพราะบางอย่างเนี่ยมันมันต้องเตรียมตัวนะฮะ เตรียมตัวเป็นปีๆอะ งั้นการที่เราจะต้องวางแผนอนาคต สามปี ห้าปีเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ คราวนี้ไทยโคโคนัทเนี่ยนะฮะ ถ้าจำได้ก็จะจะรู้ว่าเรามีบริษัทในเครือ
ครับ
นะที่เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงอาหารหมาแมวนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือไทยแพนเบสฟู้ดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราหันมาผลิตไอศครีมจากเนื้อผลไม้นะ ก็คือเนื้อของทุเรียนมะพร้าวมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย เราก็มองการเติบโตนะฮะสำหรับไทยโคโคนัทเนี่ยนะก็ต้องบอกเลยว่าที่เราผลิตน้ำกะทิน้ำมะพร้าวนะจริงๆตลาดยังยังยังไปได้อีก
อืม
ยังโตอีกนะ โดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ผมว่าเราทำประเทศจีนจาก demand ทั้งหมดเนี่ยอาจจะได้ไม่ถึง สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
โอ้งั้นก็เหลือ upside ตั้งเยอะ
ยังเหลืออยู่ เพราะงั้นเนี่ยก็คาดว่ามันน่าจะโตต่อไปอีกสัก สาม ปีถึง ห้าปีเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้หมายความว่าเป็นน้ำมะพร้าวใสๆอย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้เราก็อาจจะมีนะฮะโยเกิร์ตมะพร้าวหรืออะไรอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอามะพร้าวไปผลิตเป็นเครื่องดื่มเนี่ยนะฮะนะเพราะมะพร้าวเหมือนนมนะต้องต้องให้คิดว่าจริงๆนมยังไปได้เยอะแยะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ยังโตได้ของมันนะครับคราวนี้กลับมาตัวอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องต้องบอกว่าเราเพิ่งเริ่มต้องใช้คำเพิ่งเริ่มเลยเราเริ่มมาประมาณสามปี
ครับ
นะครับงั้นปีหน้าเนี่ยนะฮะเอ่อก็คิดว่าจะโต ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้เราโตมาปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อาหารสัตว์เนี่ยเหรอครับพี่
นะฮะ อ่าเราโตมาปี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นปีหน้าเราคาดว่าเราจะโตจะมียอดขายถึงพันล้านแล้วแหละแล้วเราก็ดูว่าเป็นไปได้เนี่ยนะภายในสามปี นะฮะไม่เกินห้าปีเราก็จะโตสัก ห้าพัน ล้าน มีความเป็นไปได้สูง เพราะว่าธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงนะทุกคนคงทราบว่า
อืมอืม
ว่าเทรนด์มันก็โตตลอดนะนะเนื่องจากว่าคนไม่มีลูกคนไม่แต่งงานก็เลี้ยงแมวเลี้ยงหมานะฮะคนสูงอายุเนี่ยนะฮะอยู่บ้านเหงาๆก็เลี้ยงหมาแมวเป็นเพื่อนหมด
อืมอืม
ซึ่งซึ่งเทรนด์อันเนี้ยนะครับมันเป็นเทรนด์ทั่วโลก สามปี ห้า ปีเนี่ยเราก็คงโตขึ้น ห้าพัน ล้าน แล้วก็เรามีแผนว่าเราจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอีกประมาณ สองสาม ปีหน้าเนี่ยแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัวไทย Plant Based เนี่ยเนื่องจากว่าเราเราทำไอศครีมก่อนต้องบอกว่าไอศครีมเมืองไทยเนี่ยเราเราเป็นผู้ผลิตเนี่ยเบอร์สี่ของโลกนะ
ฮะ
คนคนเออคนคนไม่ค่อยรู้
โหขนาดนั้นเลย ไม่ไม่ไม่รู้เลยพี่
คนไม่ค่อยรู้ว่าว่าบ้านเราเนี่ยนะฮะผลิตไอศครีมเบอร์สี่ของโลก
อืมเพราะเราจะชินกับการได้ยินแบรนด์ไอศครีมเมืองนอกทั้งนั้นเลยเนาะพี่
นะคะ ใช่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 แต่เราอาจจะไปเห็นไอศครีม
อืม
homemade อะเนาะพวกอะไรอะมาจากอิตาลีพวกอะไรพวกเนี้ยเยอะๆ
อ่า
แต่จริงๆแล้วเราเป็นผู้ส่งออกเบอร์สี่ของโลก เราก็ดูว่าแล้วเราอะถ้าพูดถึงไอศครีมแล้วเมืองไทยมีจุดแข็งอะไรนะฮะเวลาเราไปมองสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยเขาเขาสั่งไอศครีมไอศครีมมะพร้าวอ่ะ
อ่ะครับ
อาจจะอาจจะเป็น scoop scoop อะไรเงี้ยเนาะเสร็จแล้วก็โรยด้วยอะไรลูกชิด
อ่ะถั่ว
ถั่วนั่นนี่นี่นั่นโอ้อร่อยมาก
มันเมิน ประเทศอื่นไม่มีนะพี่ <laughs> ท็อปปิ้งแบบอย่างเงี้ยเขาไม่มีนะ
ประเทศอื่นไม่มีประเทศอื่นไม่มี ใช่ ใช่นะฮะแล้วก็ทุเรียนคนก็ชอบ แล้วเราก็สังเกตว่าเอ๊ะหลังๆนี้เราไม่ได้กินข้าวเหนียวทุเรียนอย่างเดียว ข้าวเหนียวมะม่วงอย่างเดียว เรากินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ไอศครีมมะม่วงด้วยสังเกตไหม
ใช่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 
นะฮะเพราะงั้นเราจะสังเกตว่าเออสินค้าพวกนี้มันโต แต่ยังไม่มีใครจับมันมาทำส่งออกจริงๆ งั้นบริษัทที่สามก็คือบริษัทไทยแพนเบสเนี่ยเพราะงั้นรวมๆแล้วเนี่ยก็เราก็คิดว่าสามปีห้าปีเราคงถ้าเป็นไปได้ตามแผนเนี่ยเราเราจะมียอดขาย สองหมื่น ล้านนะซึ่งซึ่งต้องต้องเรียนว่าความเป็นไปได้สูงเลย เพราะว่าสามตัวที่เราทำเนี่ยมันเป็นยังยังเป็นเทรนด์ของโลกอยู่ เพราะเราเวลาเราทำอะไรที่มันตกเทรนด์อะทำยังไงมันก็ไม่ขึ้นหรอก แต่ถ้าเราอยู่ในเทรนด์เนี่ยทำยังไงมันก็ขึ้นอะ
อ่ะเพราะตลาดภาพรวมมันขึ้น
ใช่เพราะตลาด
เราแค่โตตามตลาดก็พอ
โตตามตลาดก็ก็ได้ก็ได้เยอะแล้ว
อ่า โอเคเอ๊ะพี่วัดพูดมันฟังแล้วมันมันดูง่ายทุกเรื่องเลยนะพี่
ครับ
ไอ้นี่จะไปหมื่นล้านไอ้นี่จะไปห้าพันไอ้นี่จะไปพันหนึ่งมันไม่น่าจะเป็น โอ อี เอ็ม อย่างเดียวไหมพี่เพราะว่าครั้งที่แล้วพี่เคยพี่พี่วัดเล่าให้ผมฟังว่าจริงๆเหมือนไทยโคโคนัทโตมาจากการเป็นโรงงานเป็น โอ อี เอ็ม แต่โหพอว่าเราพูดสเกลแบบยอดขายหลายพันล้านอย่างนี้มันมันจะเป็น โอ อี เอ็ม อย่างเดียวไหมพี่หรือว่ามันจะกลายเป็นแบบเป็นแบรนด์เราเองด้วยหรืออะไร
ครับจริงๆเราเราก็พยายามทำแบรนด์เราด้วยคือคือแบรนด์เนี่ยมันมี
ครับ
value ของมัน
ครับ
แต่มันใช้เวลา ใช้เงินใช้เวลาแหละอย่างมะพร้าวเนี่ยเรามีแบรนด์ไทยโคโค่นะวันวันนี้ก็ใส่ใส่ใส่เสื้อมาโชว์ด้วยนะครับจริงๆเราเริ่มขายหลายประเทศแล้วแหละนะฮะสิบประเทศแล้วซึ่งเราคิดว่าปีหน้าเนี่ยเราจะเราจะทำตลาดอย่างจริงจังมากขึ้นนะครับในแบรนด์เราส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่แหละน้ำมะพร้าวน้ำหอมตัวเนี้ยเขาก็นิยมมากเพราะมันเป็นมะพร้าวที่มันมีพันธุ์เดียวในโลกอ่ะ
อ่าใช่ไหม พูดแล้วกิน อ๋อมะพร้าวน้ำหอมมันคือประเทศไทยมีที่เดียวในโลก
มีมีที่เดียวในโลกครับเวลาเราไปดูตามร้านอาหารที่เราสั่งมะพร้าวอ่อนมากินลูกหนึ่ง
อืม มะพร้าวอ่อนมากินเป็นลูกหนึ่งที่เสิร์ฟตามร้านอาหารทะเลอะไรเงี้ยก็คือเนี่ยมันก็คือมะพร้าวน้ำหอม
อ่าอันนั้น อันนั้น ใช่ใช่อัน มะพร้าวน้ำหอมหมดเลยนะซึ่งรสชาติดีมากนะ
อ่า ครับ
นะถ้าถ้าใครเคยไป อะไรฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเวียดนามโอ้จืดจืดเปรี้ยวเออแล้วไม่อร่อย
โอ้จืดเลยจืดจืดไปเลย จืดเปรี้ยว
อันนี้ก็เป็นโอกาสของเรา งั้นแบรนด์เราเราก็จะสร้างในแบรนด์ไทโคโค่เนี่ย แล้วก็ตัวอาหารสัตว์เองเนี่ยนะฮะอาหารหมาอาหารแมวเนี่ยเราก็มีแบรนด์มูชี่ของเรา ปัจจุบันเราขายอยู่ในเมืองไทยเนี่ยประมาณ ห้าร้อย shop แล้ว ก็ต้องบอกว่าขายทั้งประเทศแล้วแหละนะฮะเราเราก็ยังขายในแบรนด์มูชี่อีกประมาณ
อืม
ยี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าค่อยเป็นค่อยไปแต่ก็ไปได้ดี ส่วนไอศครีมเนี่ยเรา launch ตัว ไอศครีมด้วยแบรนด์เราเองด้วยนะ ชื่อสาลา คือถ้าใครเกิดทันนะ
สาหร่ายไอศครีม
สาลาไอศครีม สาลาโฟร์โมสอะไรเงี้ย
อันนี้ นี่นี่ก็ไม่ทัน
เออ นะฮะถ้า
<laughs> แต่เคยได้ยินเคยได้ยิน
เออนะฮะ ถ้า ถ้า ถ้าใครเกิดทันนะฮะ คงต้องอายุ หกสิบ ไปแล้ว ถึงจะ <laughs> ถึง ถึงจะ อ๋อ มันมีไว้ งั้นตัวนี้ก็เป็น เป็นแผนอนาคตของเรา นะฮะ ก็อย่าง อย่างที่บอกว่า โอ้ บางทีเราต้องคิดล่วงหน้า สาม ปี ห้า ปี เพราะว่าเราจะได้มีทิศทางของมันนะฮะ เพราะสินค้าแต่ละตัวเนี้ย
อืม
นะ บางทีมัน launch ออกมาเนี่ย มันไม่ มันไม่ได้ใช้เวลา สาม เดือน หก เดือนนะ มันใช้เวลาเป็นปีนะ
ใช่ครับ
แล้วกว่าจะสำเร็จ กว่าจะติดตลาดนั่นแหละ ถ้าเรามีทิศทางชัดเจนเนี่ยนะ เราก็จะได้ จะ จะได้ไปตรงนั้นอ่ะ ไม่ได้ไปทำอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่อย่าลืมว่าควรจะทำในเทรนด์ตลาดที่มันโต
ในเทรนด์ตลาดที่มันกำลังโต ทีนี้เอ่อพอพี่วัดเมื่อกี้ผมสะดุดตรงที่พี่วัดบอกว่าจริงๆการสร้างแบรนด์เนี่ยมันไม่ได้ง่ายมันใช้เวลา ใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆ เอ่อในใน Product ที่เราอยู่บนต่อให้มันอยู่ในตลาดที่มันเป็นเทรนด์ได้แต่มันหมายความว่าคู่แข่งมันจะเยอะ
ใช่ครับ
ถูกไหมมันก็จะมี
ครับ
player ที่เยอะพี่วัดมองว่าแล้วกลยุทธ์ของไทโคที่มันจะสร้างแบรนด์ของตัวเองให้มันประสบความสำเร็จในตลาดมันมันคืออะไรครับเอาสักแบบหนึ่งอย่างสองอย่างก็ได้
ครับ ครับ ครับก็อย่าง อย่างแบรนด์ไทโคโค่เนี่ย เรา เราขายเป็นตัวน้ำมะพร้าวเป็นหลัก
อืม
ก็ต้องบอกเลยว่าของเราใครชิมก็บอกว่าอร่อย
อืม
ก็เหมือนว่าเป็น unique ของเรา อย่าง อย่างตลาดทั่วไปเนี่ย เหมือนเราไปชิมเครื่องดื่มหรือ beverage อะไรก็ตามเนี่ย ถ้าไม่อร่อยเราซื้อหนเดียวเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าอร่อยเราก็จะจดจำแบรนด์เพราะงั้นเราต้องเน้นความอร่อย
อืม ครับ
นะครับ แล้วเราก็เน้นการเข้าถึง เข้าถึงหมายถึงว่าการจับจำหน่ายของเราเนี่ยนะฮะ เราก็ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ผู้แทนจำหน่ายของเราแต่ละประเทศเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็หมายความว่าทุกซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ ทุก convenience store เนี่ยวางของเราหมดเลย
อืม
แล้วก็ราคาเราเข้าถึงได้ เรา เราไม่ได้ขายของแพง
อืม
นะ ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยถ้าค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยนะครับ ก็ ก็คิดว่าไปได้นะครับ
อืม
นะครับ รวมทั้งเราก็จะมีแผนโปรโมชั่นอะไรต่างๆด้วย
โอ้ที่พี่วัดพูดมาจริงๆก็ครบ สี่ พี แล้วนะพี่ ถูกไหมครับ Product อร่อย
ครับ
Distribution Place ก็คือเข้าถึงง่ายถูกไหมครับ
ครับ ครับ
Price ก็คือราคา
ครับ
Value for money ก็คือคุ้มค่า
ใช่คุ้มค่า
คุ้มค่า แล้วสุดท้ายก็เดี๋ยวมีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นตลอดฮะ เราก็ทำตลอดเลย
จริงๆมันเป็น กลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่ผมว่ามันทำไม่ง่ายนะพี่ถูกไหม
ครับ
มันเหมือนทุกคนบอกอะเอาจริงอะทุกคนก็รู้แหละของกินยังไงต้องอร่อย
ครับ
แต่ผมว่าอันนี้มันคือสูตรสำเร็จของไทยโคโคนัทแหละที่มันมีก็คือทำอะไรก็อร่อยเพราะเอาจริงๆคือมันก็มีหลายๆตัวที่เวลาผมมาเจอพี่วัดแล้วก็ได้ได้ชิมไปด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ก็อร่อยจริง
จริงๆ ถ้าเราทำเนี่ยสมมติว่าน้ำไม่ใช่น้ำมะพร้าวอย่างเดียวทองม้วนเราก็อร่อย
ใช่ใช่ใช่ทองม้วนอร่อย
แล้วก็ตัวไอศครีมเนี่ยนะก็อร่อยจริงๆ
รอกินอยู่พี่ไอศกรีมเนี่ยผมรอกินมานานละ
เออเราเราเราทำของอร่อยอะ
เออ
ยกเว้นหมาแมวเนี่ยเราจะบอกอร่อยแทนแทนหมาแมวไม่ได้เนาะ
<laughs> ครับ
นะแต่คงอร่อยแหละเพราะขายดีนะครับนะฮะ
อืมอืมอืมซึ่งผมว่ามันเป็นเป็นเรื่องง่ายๆแต่ไม่ใช่ทุกคนทำได้เพราะว่าหลายๆครั้งอ่ะเราก็จะเห็นผู้ประกอบการบางคนที่ไปโฟกัสเรื่องการสร้างแบรนด์แต่ลืมไปว่าจริงๆสุดท้ายแล้วของกินมันต้องอร่อยแล้วยิ่งวันนี้โลกปัจจุบันที่มันเป็นโซเชียลมีเดียเนาะคือถ้าของอร่อยเดี๋ยวคนมันบอกต่อกันเอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ผมว่าอันเนี้ยจุดแข็งในมุมผมเป็นเลยพี่ที่พี่ทำแล้วน่าจะได้เปรียบแบรนด์คู่แข่งอื่นหลายๆแบรนด์อ่ะเขาไม่ใช่โรงงานเขาจ้างคนอื่นผลิต
ครับ ครับ
บางทีโรงงานก็เอา product ที่ develop สำเร็จแล้วมาปั๊มแบรนด์ขาย
ครับ
ถูกไหมครับแต่ของพี่วัดเองหรือไทโคเองอ่ะมันเหมือนเราคุมคุณภาพตั้งแต่ต้นน้ำเคยเห็นพี่วัดนั่งชิมอ่ะโอ้โหกอง sample แบบ สี่สิบห้าสิบ ตัวได้มั้งพี่ใช่ไหมกว่าจะออกมาได้แต่ละอัน
ครับ ครับก็ Product ยังชิมเองผมยังชอบชิม
โอเค ชิมเองเลย
แล้วก็ผมจะเข้าใจว่าความอร่อยมันหมายถึงอะไรสมมุติความอร่อยของคนจีนความอร่อยมันคืออะไรผมจะเข้าใจ
อืมเรื่องนี้น่าสนใจเลยพี่
เออนะแล้วความอร่อยของฝรั่งมันคืออะไร
ลิ้นคนแต่ละชาติไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันไปแต่ละประเทศเนี่ยผมก็จะชิมของเขาสมมติเราเราทำเบเวอเรจเยอะๆเนี่ยเราไปแต่ละประเทศเนี่ยเราก็จะไปชิมอ๋ออย่างเงี้ยเขาเรียกอร่อยพอเข้าใจมาเข้าใจมันก็เหมือนเราก็ต้องมาปรับสูตรน้ำมะพร้าวบางทีของเราเนี่ยไปยุโรปก็จะรสชาติหนึ่ง
อืม อืม อืม
ไปประเทศจีนก็อีกรสชาติหนึ่งนะอ่าอย่างอย่างตัวนี้ขายยุโรป
เหมือนอันนี้ อันนี้ ขายยุโรปรสชาติหนึ่งโคโค่บุรีขายจีน
อ่า อ่าก็จะรสชาติหนึ่งครับ
อันนี้ character คนละแบบเลย
ใช่ซึ่งอันเนี้ยคนไทยชอบเพราะเรากับจีนเป็นคนเอเชียเหมือนกันในการทำงานเรื่องความอร่อยผมบอกก็ไม่ง่ายบางคนชิมอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูงไปบอกของฉันอร่อยแล้วนะฮะเหมือนคนคนทำอาหารเนี่ยเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญต้องเปิดใจกว้างๆและต้องเข้าใจคนเยอะๆเข้าใจว่าความอร่อยมันคืออะไร
อืม เขาบอกพี่อย่างนี้พี่เขาบอกทุกธุรกิจทุกประเภทอะเจ้าของมันจะมีความหลงรักสินค้าตัวเองมากเกินไปมันก็เป็นเรื่องที่พี่บอกเลยบางทีเราต้องใจกว้างๆอย่าหลงรักของตัวเองมากเกินไป
ครับ ครับ ใช่ ครับอย่า bias
อย่า bias
อย่า bias นะเพราะ
อ่า
bias เนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราพัฒนาไม่ได้ถ้าเราไม่ bias เนี่ยเรายอมชิมไปประเทศไหนเราก็ยอมชิมเปิดใจกว้างๆนะแล้วก็รู้ว่าไอ้นี่อร่อยไอ้นี่ไม่อร่อยเนี่ยเราก็จะเชี่ยวชาญมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้เล่าให้พี่วัดฟังก่อนหน้านี้มันมีน้องสตรีมเมอร์เอาทองม้วนไปไลฟ์ขายกลิ่นอร่อย
ครับ
แต่เขาก็เล่าให้ผมฟังว่าทองม้วนพี่วัดมีสี่รสใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดมี original มีกล้วยช็อกโกแลตกาแฟตัวสตรีมเมอร์ที่เป็นหลานเนี่ยชอบกินช็อกโกแลตแต่ยายเขาอะชอบกินไอตัว original กับรสกล้วยอ่าเนี่ยมันบอกมันอย่างที่พี่บอกเลยคือลิ้นคนเราอะทั้งชาติอายุมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงความเข้าใจตรงนี้ผมว่ามันก็เป็นเป็นศาสตร์หนึ่งเนาะ
ไม่เหมือนกัน ใช่ เป็นเรื่องสำคัญ
เป็นเรื่องสำคัญ
แล้วเราขายใครอ่ะ
ครับ
สรุปเราขายใครเราขายคนแก่หรือขายเด็ก
เราขายใครใช่ อืม
นะฮะ อะไรเงี้ย ซึ่ง ซึ่งผม ผมว่าเรื่อง เรื่องพวกเนี้ยมัน มัน มันเป็นเซนส์เรื่องมนุษย์อะ
อืมอืมมนุษย์ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเราก็เป็นมนุษย์นะจริงๆมันมันไม่ยากนะ ต้องมีเซนส์ตรงนี้ แล้วก็เปิดใจกว้างๆหน่อยเข้าใจมุมมองคนหน่อย
ครับ
เข้าใจวัฒนธรรมคนทั่วไปหน่อยนะฮะแต่ละประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ย เวลาเราดีไซน์ product
ครับ
ดีไซน์รสชาติเนี่ยนะฮะ เราก็ เราก็จะได้เปรียบตรงนั้นแหละ แล้วเราก็เข้า จะเข้าถึงความอร่อยเขา
ครับ
นะครับ
ประเด็นต่อไปครับพี่วัดก็จริงๆตอนนี้ก็ต้องบอกว่าหลังโควิดจบนี่ก็ประมาณสักสองสองสามปีก็จริงๆเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ได้ฟื้นซะทีเดียวถูกไหมครับมันยังคงมีปัญหาเศรษฐกิจโลกดอกเบี้ยที่มันยังไม่รู้ยังไงแล้วก็ในอย่างประเทศเราเองการเมืองด้วยจริงๆการการเมืองระดับโลกก็สงครามสงครามอะไรมันก็ค่อนเยอะซึ่งมันไอ้พวกปัจจัยเหล่านี้มันมีมันมีผลต่อการดำเนินธุรกิจหมดอยากจะถามพี่วัดว่าแบบเวลาที่มันมีปัจจัยภายนอกที่มันมีผลกระทบต่อเป้าหมายพี่วัดมีแผนการรับมืออะไรยังไงครับ
อ่าสามปีแล้ว คือต้องบอกว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยมันมีทุกปี เรามีเจอโควิดไปเนาะ ก็ทำให้ การขนส่งต่างๆ ผู้บริโภคไม่ได้ออกนอกบ้าน เศรษฐกิจหลายๆประเทศตกเห็นไหม ปีแล้วก็ไปเจอเอลนิโญนะวะ
อ่า
แล้งอีก
แรง
นะ ปีนี้ก็ฝนหนักอีก ปีที่แล้วอาจจะเจอค่าเงินอ่อนมาก ปีนี้ก็แข็งมากอะไรเงี้ยนะครับ
แข็งมาก
คือ คือเรื่องนี้ผมว่าเรา เราทำธุรกิจมานานนะ ผมทำมาสักสามสิบกว่าปีเนี่ย ผมเจอมาตลอดนะนะถ้าถ้า
ครับพี่
ถ้าจำ อี พี ที่แล้วได้เนาะ จะพูดเลยว่าเออปัญหามันก็คู่กับงานนะ
อ่าครับ
เรา เราเจอตลอดอะ
อืม
นะ เราเจอตลอดแล้วเราต้องปรับตัวตลอด คำว่าปรับตัวหมายถึงว่าบางคนเนี่ยปรับตัวไม่เป็น
อืม
ปรับตัวไม่ได้ แล้วสุดท้ายก็ไปต่อไม่ได้
อืม
นะครับ เพราะงั้นเนี่ยผม ผมบอกได้เลยว่าปัญหามันมีแน่ๆทุกปีแหละ ซึ่งมันไม่เหมือนกัน แตกต่างกัน อยู่ที่เราปรับตัวยังไง คุณต้องมีเขาเรียกมีสติอ่ะ คุณจะปรับตัวยังไงนะฮะ นิ่งๆหน่อย มีสติคิดหน่อย จะแก้ไขยังไง ถ้าเราใช้สติปัญญาดีๆเราก็แก้มัน อันนี้ผมผ่านมาตลอดนะ ก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรรู้สึกว่ามัน มันต้องทำให้เราทุกข์ใจอ่ะ เวลาเราไม่ทุกข์ใจ เวลาเราไม่กังวลเนี่ย เดี๋ยวเราคิดออกนะ แต่มันจะไม่ได้หมายความว่า เอ้ย ปีไหนรุนแรงมากรุนแรงน้อย
อืม
ปีไหนกำไรมากกำไรน้อยก็ไม่เป็นไร
ครับ
ขอให้เราอยู่ได้
ครับ
นะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปอีกอ่ะ แล้วก็ปีหน้า
อืม
ปีหน้าก็ยังไม่รู้เจออะไรนะ แต่เจอแน่ๆ <laughs> นะครับ
<laughs> ใช่ใช่
นะ เพราะฉะนั้นเรา เราก็ไป ไปได้ตลอด
ถ้าอย่างนั้นอันนี้สุดท้ายแล้วกันครับพี่วัดส่วนใหญ่เมื่อกี้มุมมองที่เราคุยคุยกันมันแบบมุมมองคนทำธุรกิจเนาะแต่อยากให้พี่วัดฝาก
ครับ